ศึกษากันมาก็หลายตอนนะครับ ตอนนี้ก็จะไปเปิดบัญชีกันสักทีนะครับ ในตอนที่6เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องการเปิดบัญชี การทำธุรกรรมกองทุนรวมในเบื้องต้นว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เริ่มจากเปิดบัญชีเนี่ยเราจะไปที่ไหนดีนะครับ หลักๆแล้วช่องทางก็มีหลากหลายนะครับ ถ้าเอาไปที่แบบเขาเรียกไปที่ซอสหรือไปที่ต้นทางจริงก็ต้องไปที่บลจ.นะครับ ไปที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนข้อเสียของการไปที่บลจ.ก็คือบลจ.แต่ละแห่งก็มักจะมีสำนักงานใหญ่ของตัวเองนะครับ มันอาจจะไกลจากที่ที่เราอยู่ นะครับ ดังนั้นผมคิดว่าน้อยคนที่จะไปเปิดบัญชีตรงกับบลจ.นะครับ ยกเว้นคนที่ไปสะดวกหรือลูกค้ารายใหญ่ๆบางรายเนี่ยนักลงทุนรายใหญ่ๆบลจ.มาบริการให้ถึงที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่ว่าช่องทางที่เราใช้หลักๆเนี่ยจะผ่านสิ่งที่ช่องทางที่เราเรียกว่า selling agent ครับก็คือบลจ.เนี่ยพอผลิตกองทุนดีไซน์สร้างกองออกมาแล้วเนี่ยเขาขายเองไม่ไหวหรอกครับ มันจำเป็นต้องมีคนมาช่วยขาย เพราะว่าบลจ.เนี่ยก็มีออฟฟิศอยู่แค่นั้นน่ะคนก็ไม่เยอะจะขายไปทั่วประเทศได้ยังไงนะครับ ก็ขายผ่าน selling agent selling agent ก็มีอยู่2ประเภทนะครับ ถ้าเป็นสถาบันการเงินนะครับ แบบที่เป็นธนาคารพาณิชย์นะครับ ธนาคารพาณิชย์เนี่ยปกติแล้วก็จะ มี2แบบครับ แบบที่เป็นแม่ลูกกัน เช่น จะไปซื้อกองทุนของบลจ.บัวหลวงเนี่ยซึ่งเป็นลูกของธนาคารกรุงเทพเนี่ย ก็สามารถไปซื้อได้ที่แบงก์กรุงเทพจะไปซื้อกองทุนของบลจ.กสิกรไทย ซึ่งเป็นลูกของธนาคารกสิกรไทยเนี่ยก็ไปซื้อได้ที่ KBank ถูกไหมครับ อันนั้นคือธนาคารพาณิชย์แบบที่1คือแม่ลูกขายให้กันนะครับ อีกแบบก็คือธนาคารพาณิชย์แบบประเภทที่ไม่มีลูกครับ ยกตัวอย่างเช่นธนาคารออมสินอย่างเงี้ยนะครับก็ขายกองทุนด้วยนะครับ ธนาคารออมสินก็ไปขอเป็น selling agent คือไปเป็นตัวแทนขายให้กับหลายบลจ.เหมือนกัน นะเราก็สามารถไปถามได้ว่าเขามีบริการของค่ายไหนบ้างนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือ ไป ที่บริษัทหลักทรัพย์นะครับ บริษัทหลักทรัพย์ที่เป็นโบรกเกอร์หุ้นนี่แหละ เขาก็เปิดบัญชีกองทุนได้นะครับ แล้วก็เปิดได้หลายค่ายด้วยนะครับ คอนเซปต์เนี่ยตอนนี้มันกำลังมุ่งไปสู่การพัฒนาการหนึ่งที่เราเรียกว่า Open Architecture ก็คือว่า เริ่มคำว่าค่ายเริ่มทลายลงไปอะครับ 1ตัวแทนขาย1เจ้าเนี่ยอาจจะเริ่มสามารถขายได้ของหลายๆแห่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นที่ผมเห็นเลยอย่าง TMB เนี่ยแบงก์ TMB เนี่ย เมื่อก่อนก็ขายแต่กองทุนของ TMB AM นะครับบลจ.ทหารไทย แต่ว่าตอนหลังเนี่ย จะไปซื้อของ Aberdeen ก็มีนะครับ จะไปซื้อของ UOB ก็มีที่นั่น จะไปซื้อของบลจ. CIMB ก็มี สังเกตคำว่าค่ายมันเริ่มไม่มีแล้วนะครับอันนี้คนขายก็เริ่มจะสามารถเลือกของอะไรได้หลากหลายมากขึ้นในการที่จะเสนอนะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็คือเป็นตัวแทนขายอิสระครับ เราเรียกย่อๆเร็วๆว่า IP อิสระนะครับ ตัวแทนขายอิสระเนี่ยเขาก็เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยแหละครับ แต่ว่าอาจจะมีทักษะมีความสามารถมีฐานลูกค้าอยู่แล้ว ก็ไปสมัครเป็นตัวแทนขายจาก บลจ.หรือจากบล.ต่างๆโดยตรงเนี่ยก็สามารถไปขายกองทุนได้นะครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็เช่นตัวแทนประกันชีวิต หรือว่าประกันภัยที่พยายามที่จะปรับปรุงพัฒนาคุณภาพบริการขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาการลงทุน ก็นอกจากขายประกันแล้วก็ยังขายกองทุนได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเทรนด์นะครับ เวลาเราไปซื้อของค่ายที่เขาขายหลายบลจ.เนี่ยเราก็จะได้ประโยชน์จาก เรามันมีศัพท์คำหนึ่งเรียกว่า Fund Supermart หรือว่า Fund Supermarket นะครับ Fund Supermart ก็คือเปิดบัญชีเดียวอะครับ แต่สามารถไปลงได้หลายบลจ.เลย อย่างเงี้ยมันก็สะดวกนะไม่ต้องกรอกเอกสารหลายรอบนะครับ ปกติพวก Fund Supermart เนี่ยก็จะมีข้อดีคือมักจะมีระบบบริการ มีการ compare เปรียบเทียบกอง มีข่าวสาร ซึ่งจะส่งมาจากหลายบลจ.นะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวแทนขายหลายแห่งอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมีไหมแทบไม่มีนะครับดังนั้นการดูแลการใช้บริการอะไรมันก็สะดวกกว่า นี่ก็เป็นเทรนด์ในอนาคตนะครับ อย่างข้อมูลนี้ผมก็เอามาจากของสำนักงานกลต.ซึ่งกลต.เองก็ส่งเสริมนะครับให้เกิด Fund Supermart กันเยอะๆนะครับ อันนี้ผมว่ามันก็จะเป็นอะไรใหม่ๆ ตัวผมเองก็ยังไม่เคยใช้เป็นการส่วนตัวนะครับ ส่วนใหญ่ก็เปิดตรงกับ แต่ละแบงก์แต่ละแบงก์มันก็ยุ่งอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้ามี Fund Supermart เนี่ยมันก็เป็น one stop service นะครับ โอเค คราวนี้ถ้าจะไปเปิดบัญชีเนี่ยต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้างนะครับ ความจริงใช้น้อยมากเลยนะครับ ก็คือบัตรประชาชนอันนี้สำคัญที่สุดนะครับ เอาตัวจริงไปเลยเดี๋ยวเขาซีล็อกให้นะครับ อย่างที่2ที่ควรเตรียมไปนะครับ ก็คือสมุดบัญชีธนาคารครับ หรือเรียกว่า Book Bank เนี่ย Book Bank เนี่ย เอาไปทำไม ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่าธุรกรรมกองทุนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเวลา ซื้อขายอะไรพวกนี้มันจะทำผ่านแพลตฟอร์มของธนาคารเป็นหลักก็คือต้องมีบัญชีเอาไว้วิ่งนะครับ เช่นเอาไว้รับเงินค่าขายสมมติเราลงทุนไปแล้วครับ เราสั่งขายกองทุน มีเงินแสนบาทจะวิ่งเข้าบัญชีเนี่ย ปกติมันก็จะเข้าบัญชีที่เราผูกไว้ กับบัญชีกองทุนเนี่ยครับ ซึ่งถ้าเราไม่มีบัญชีที่ผูกไว้เนี่ย กระบวนการมันจะกลับไปใช้วิธีการโบราณ ก็คือบลจ.ต้องออกเช็คครับ พอออกเช็คเนี่ยบางทีก็มีค่าใช้จ่าย บางทีก็ช้า นะครับ ดังนั้นเตรียมสมุดบัญชีไปเลยครับ เอาไว้ไปผูกเข้ากับกองทุนนะครับ การผูกก็จะมี2ขานะครับ เวลาทำกองทุนเนี่ยต้องตรวจสอบดูว่าเราต้องการผูกขาไหนบ้าง ขารับอันเนี้ยอธิบายไปแล้วก็คือเอาไว้รับเงินค่าขาย จริงๆมันสามารถมีขาหักด้วยนะครับ ขาหักก็คือว่า ปกติเราซื้อกองเนี่ยถ้าไม่ได้มีบัญชีผูกหักเงินเอาไว้เนี่ยวิธีการซื้อคือต้องเอาเงินสดหรือเอาเช็คไปซื้อที่สาขาหรือที่ตัวแทนขายแต่ละแห่งนะครับ แต่ถ้าเรามีการหักเงินเอาบัญชีผูกเอาไว้ให้หักเงินได้เนี่ยเราสามารถทำธุรกรรมทางอินเทอร์เน็ตทางโทรศัพท์ คือไม่ต้องเอาเงินไปยื่นให้เขาอะครับมันก็หักจากบัญชีเราไปโดยตรง ดังนั้นเตรียมสมุดบัญชีไปครับ แล้วก็ แนะนำว่า ก็ลองเตรียมไปหลายๆแบงก์ดูก่อน แต่ละบลจ.หรือแต่ละตัวแทนขายเนี่ย ก็อาจจะผูกได้หลายธนาคารนะครับ การผูกได้หลายธนาคารมันก็ดีสะดวกตรงที่เราอาจจะเลือกหักจากบางแบงก์ที่เรามีเงินอยู่ก็ได้ หรือเวลาที่ เราจะขายเข้าเนี่ยเราอาจจะเลือกขายเข้าแบงค์ที่เราต้องการจะไปถอนเงินจากแบงค์นั้นหรือจะใช้เงินจากแบงค์นั้นพอดี นะครับ เรียกว่าทำเป็น Money Center หรือศูนย์บัญชาการทางการเงินได้ลองกลับไปดูได้นะครับมีวิดีโอในซีรีส์เก่าๆเนี่ยเรื่องของศูนย์บัญชาการทางการเงินอยู่นะครับมันก็ทำให้เราบริหารเงินได้สะดวก นะครับเอาเอกสารชุดนี้ไปครับแล้วก็ไปขอเปิดบัญชี นะครับ ผมบอกไว้นิดนึงก็คือเวลาเราไปเปิดบัญชีเนี่ย เวลาไปซื้อบัญชีไปเปิดกองทุนเนี่ยบางทีเรามักจะโดนแบงค์นะครับ ขอลองให้เปิดบัญชีออมทรัพย์ด้วยนะครับก็ลองถามเขาดูตรงๆนะครับว่ามันจำเป็นหรือเปล่านะครับเพราะบางทีเขาก็ขายพ่วงนะครับอยากจะได้ยอดบัญชีออมทรัพย์ด้วยซึ่งหลายแห่งจริงๆไม่จำเป็นนะครับสามารถเลือกเปิดบัญชีกองทุนอย่างเดียวก็ได้นะครับโอเคถามว่าวันที่ไปเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าวันที่ไปพยายามทำสิ่งเหล่านี้ให้เสร็จให้หมดครับ1คือเปิดบัญชีกองทุนนะครับเวลาเปิดบัญชีเนี่ยเราจะได้สิ่งที่เราเรียกว่า unit holder number หรือว่าเลขที่ผู้ถือหน่วยมานะครับ1เลขที่ผู้ถือหน่วยซื้อได้หลายกองนะครับอย่าไปแบบว่าโอ้ซื้อ1กอง คือบางคนเนี่ยความผิดพลาดที่ผมเห็นก็คือบางท่านเนี่ยคิดว่า1เลขที่ผู้ถือหน่วยเลข1เลขที่ผู้ถือหน่วยเนี่ยซื้อได้แค่1กอง ผลก็คือเวลาเขาจะไปซื้ออีกกองเนี่ยเขาก็ต้องไปเปิดบัญชีเพิ่มอีกบัญชีนึงโอ้โหกลายเป็นว่ามีหลายเลขมากเลยนะครับ ความเป็นจริงที่ถูกต้องก็คือ1เลขนะครับ1 account เนี่ย มันซื้อได้หลายกองนะครับไม่เหมือนบัญชีเงินฝากนะครับ1 account ซื้อได้หลายกองดังนั้นเราเปิด account เดียวก็พอนะครับ อย่างที่2ที่3ก็คือผูกบัญชีให้มันเสร็จครับหักเงินค่าซื้อให้เรียบร้อยรับเงินค่าขายขาหักเงินค่าซื้อเนี่ยจะใช้เวลาอนุมัตินานมากเหมือนกันนะครับอาจจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์หรือถึงขั้นเป็นเดือนนะครับในการที่แบงก์ปลายทางเนี่ยแบงก์ที่เราจะขอไปหักเงินเขาเนี่ยเขาจะ approve มานะครับกระบวนการทางเอกสารการส่งไปรษณีย์อะไรอีกนะครับก็พยายามทำให้มันเสร็จนะครับพอทำเสร็จ เราจะได้มาใช้ประโยชน์จากอันที่4ได้เต็มที่ครับเพราะคนยุคนี้ผมเชื่อว่ายังไงเราก็ควรทำธุรกรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับมันสะดวกประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะเลยนะครับแต่จะทำได้เนี่ยต้องผูกบัญชีให้เรียบร้อยนะครับทั้งขารับขาหัก นะครับ เวลาเปิดกรอกบัญชีกรอกเอกสารเปิดบัญชีเนี่ยเราจะพบว่ามันมีประเด็นสำคัญสำคัญที่ผมอยากจะเน้นตรงนี้ก็คือ มันจะมีประเด็นเรื่องการหักภาษีณที่จ่ายนะครับ คนส่วนใหญ่เวลาเจอคำถามเนี้ย ก็จะงงว่าจะตอบอะไรคนขายหรือผู้แนะนำบางทีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องตอบอะไร นะครับมันจะเป็นเรื่องของการหักภาษีณที่จ่ายกรณีที่เราไปซื้อกองที่มีการจ่ายเงินปันผลนะครับปกติก็จะมีอย่างเงี้ยครับว่ายินยอมหรือไม่ยินยอมให้หัก นะครับต้องทำความเข้าใจก่อนว่าถ้าเราไม่ให้หักนะครับ ถ้าไม่ให้หักเราจะมีหน้าที่นะครับที่ต้องนำเงินปันผลที่ได้นั้นเนี่ยแต่เราจะได้เต็มๆก้อนเลยนะครับไม่ถูกหัก ต้องเอาเงินปันผลนั้นเนี่ยไปกรอกในภงดนะครับภงด90นะครับ ตอนที่ยื่นภาษีตอนสิ้นปีหรือตอนต้นปีหน้านะครับก็จะมีภาระ นะครับแต่ถ้าเลือกให้ยินยอมนะครับยินยอมให้หักเนี่ยก็คือยอมให้หักภาษีไปเลย 10% จากที่เราได้เรียนไปในตอนที่แล้วนะครับ เราจะไม่ต้องไปยื่นแล้วนะครับ หรือจะยื่นก็ได้นะครับ อยากยื่นก็ยื่นได้ หรือจะไม่ยื่นก็ได้นะครับปกติโดยทั่วไปนะครับ ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็มักจะบอกว่าก็ยินยอมไปเถอะนะครับ เพราะว่ายังไงซักก็เสียอยู่ดี เว้นแต่ว่าเราเป็นคนรายได้ต่ำมากๆ แบบประเภทที่ไม่เสียภาษีเลยเนี่ย แล้วอยากจะไปยื่นเอาภาษีตรงนี้คืน คือยื่นเพื่อแสดงว่าเรา รายได้น้อยจริงๆ ไม่ยอมให้หัก 10% เนี่ย อันนั้นก็ค่อยติ๊กไม่ยินยอมนะครับ แล้วโดยทั่วไปผมแนะนำว่าติ๊กยินยอมไปเถอะนะครับ คนทั่วไปส่วนใหญ่ก็รายได้เกินฐาน 10% อยู่นะครับ อันนี้คือประเด็นที่น่าสงสัยข้อหนึ่งที่อยากจะเน้นตรงนี้นะครับ คู่กันกับการเปิดบัญชีกองทุนเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ตั้งใจทำก็คือ ทุกวันนี้กฎหมายโดยกลต.เนี่ย ก็พยายามที่จะทำให้นักลงทุนเนี่ยเลือกลงทุนได้เหมาะสมกับตัวเองมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเขาจะมีแบบประเมินความเสี่ยงให้เราทำนะครับคำถามของบลจ.แต่ละแห่งก็จะคล้ายๆกันนะครับ ประมาณ 10-11 ข้อตรงนี้ นะครับ ก็ตอบไปตามจริงนะครับ พอตอบเสร็จเนี่ย คอมพิวเตอร์หรืออาจจะให้คำนวณลงคะแนนเองโดยคนที่ทำหน้าที่เปิดบัญชีให้เราเนี่ยก็จะคำนวณออกมาให้เราว่าเรามีคะแนนความเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ คะแนนเนี่ยมันก็จะมี2แบบนะครับ แบบหนึ่งก็คือเราเรียกว่า Fund Risk Level หรือว่าระดับความเสี่ยงของกองนะครับ ก็จะมี 8 ระดับ 8 level อีกแบบหนึ่งคือประเภทนักลงทุน Fund Suitability Score มี 5 คะแนนนะครับ 5 แบบ เราจะได้คะแนนออกมาว่าเราอยู่เลเวลไหนนะครับ เวลาไปซื้อกองนะครับ อย่างกองเนี้ยที่ยกตัวอย่างมาให้ดูเนี่ย เขาก็จะบอกเลยว่ากองเนี้ยมีความเสี่ยงระดับ 4 นะ เหมาะกับนักลงทุนเลเวล 2 ที่เสี่ยงปานกลางค่อนข้างต่ำนะครับ เวลาไปซื้อเนี่ยในเบื้องต้น SUT score เนี่ย Suitability Score เนี่ยมันจะช่วยบอกเราได้ระดับหนึ่งว่า กองนี้น่าจะเหมาะกับเรานะ แต่มันไม่ได้บังคับนะครับว่า เรา SUT score แค่นี้แต่เราอยากจะไปลงที่เสี่ยงกว่านี้ก็ทำได้นะครับ สามารถที่จะยืนยันยอมรับความเสี่ยงเพิ่มเติมได้ เขาก็ให้ลงได้กฎหมายไม่ได้ห้ามอะไร นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยสกรีนระดับหนึ่ง นะครับ ต่อมาลองมาดูตัวอย่างการทำธุรกรรมนะครับ ผมคงไม่ได้เอาตัวอย่างการไปทำธุรกรรมที่หน้าสาขาหรือว่าตามแบงก์มาให้ดูนะครับ อยากจะไปถ่ายเหมือนกันแต่มันทำไม่ได้นะครับ เลยเอาหน้าอินเทอร์เน็ตมาให้ดูแทนนะครับ ผมว่าทำอินเทอร์เน็ตเนี่ยสะดวกประหยัดเวลามากนะครับ อันนี้เอาตัวอย่างระบบ internet trading ของบลจ.ทหารไทยมาให้ดูนะครับ เวลาซื้อเนี่ยก็กดสั่ง purchase ครับ สั่งซื้อข้อมูลที่เราต้องรู้เวลาที่จะไปซื้อกองทุนนะครับ ก็คือ กองอะไรที่เราอยากซื้อนะครับ กองอะไร จะซื้อเป็นเงินกี่บาท ให้หักเงินจากบัญชีไหนนะครับ หลักๆคือต้องรู้เท่านี้ ไม่ว่าจะไปทำที่หน้าเคาน์เตอร์ ไปทำที่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ทำไม่คล้ายกัน หรือทำทาง call center ก็ต้องตอบได้ว่าเราจะซื้อกองไหนนะครับ อย่างเคสเนี้ยอันนี้เป็นตัวอย่างระบบของทีม BAM เนี่ยเขาก็จะมีเช็คครับว่าอย่างผมชื่อศักดาเนี่ยผมทำ SUT score ไว้ว่าโอ้โห SUT ผมเนี่ยเต็ม 5 เลย ก็คือรับความเสี่ยงได้เต็มที่นะครับ FX risk เป็นเครื่องหมายถูก คือรับความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนได้ด้วย นะครับ มันก็จะบอกว่าผมความเสี่ยงเท่าไหร่ ถ้าทำทางอินเทอร์เน็ตนะครับ จะซื้อกองไหนอย่างผมจะซื้อกองชื่อทหารไทยธนพลัสเนี่ยมันก็จะโชว์ครับว่าความเสี่ยงของกองนี้แค่เลเวล2แสดงว่าผมลงได้สบายนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างแต่ถ้าไปทำที่สาขาเนี่ยมันไม่มีตัวอย่างนี้โชว์ใช่ไหมครับผลก็คือเราก็ต้องส่งคำสั่งไปก่อน เขียนใบคำสั่งซื้อครับทางผู้แนะนำหรือคนที่ทำธุรกรรมให้เราเขาก็จะเอาไปเช็คว่ากองที่เราซื้อเนี่ยมันผ่านเกณฑ์ความเสี่ยงที่เรารับได้ไหม ถ้าไม่ผ่านนะเขาก็จะมาบอกเราว่าไม่ผ่านแล้วก็ช่วยแล้วก็ถามเราว่ายืนยันที่จะซื้อไหมถ้ายืนยันเขาก็จะให้เราเซ็นนะครับให้เราติ๊กถูกว่าโอเคเรายืนยันที่จะรับความเสี่ยงเพิ่ม นะอันนี้เป็นการซื้อ นะครับ การขายล่ะ การขายก็คล้ายกันครับเราก็ต้องไปดูก่อนนะครับว่าเราจะขายกองไหนนะครับขายกองไหน ขายกี่บาทนะครับ คือมันเวลาขายเนี่ยมันเลือกได้ทั้งขายเป็นบาทนะครับขายเป็นหน่วย หรือขายทั้งหมดอันนี้ก็แล้วแต่ระบบงานของแต่ละบลจ.นะครับ ปกติแล้วโดยความนิยมก็มักจะขายเป็นบาทนะครับหรือถ้าจะขายเป็นหน่วยจริงๆก็ทำได้นะครับเพียงแต่ก็ต้องไปดูว่าเรามีอยู่กี่หน่วย นะครับอาจจะรับเงินเข้าที่ไหนนะครับอย่างของ TMB เนี่ยข้อดีก็คือมันเลือกรับได้หลายธนาคารมันก็จะมีช่องให้เลือกนะครับบางแห่งบางบลจ.เลือกไม่ได้มันก็จะไม่มีช่องนี้นะครับหน้าตาก็อาจจะต่างกันบ้าง นะครับการซื้อการขายเนี่ยเราต้องรู้อย่างหนึ่งว่ากองทุนเนี่ยไม่เหมือนเงินฝากนะครับขายเสร็จไม่ใช่ได้เงินทันทีเราต้องรู้ด้วยว่ากองที่เราจะขายเนี่ยมีกำหนดรับเงินภายในกี่วัน นะครับปกติก็จะมีตารางอย่างนี้ให้ดูครับเราขอแต่ละบลจ.หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้อย่างในเคสเนี้ยผมเอาตัวอย่างของบลจ.ทหารไทยมาให้ดูนะครับทำไมยกตัวอย่างทีม BAM เยอะจังว่าเมื่อก่อนผมทำงานที่นี่นะครับผมจึงรู้ว่าอะไรดาวน์โหลดที่ไหน แต่ที่อื่นก็มีให้โหลดนะครับเพียงแต่ว่าผมหาไม่ค่อยเจอนะครับหรือง่ายๆโทรไปถาม call center ก็ได้นะครับ อย่างในเคสนี้นะครับ กองทุนชื่อนี้นะครับธนรัฐธนบดีธนพลัสเนี่ยมันก็จะบอกไว้เลยว่าจะได้รับเงินคืนเมื่อไหร่นะครับถ้าขายได้รับเงินวันที่ T บวก1 T บวก1ก็หมายความว่านับเฉพาะวันทำการนะครับวันนี้คือวันที่ T วันที่ทำรายการนะครับบวกไปอีก1วันก็คือวันรุ่งขึ้นได้แต่ถ้าขายวันศุกร์ก็จะได้วันจันทร์นะครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ไม่นับนะครับหรือไปขายกองหุ้นนะครับอย่างเซ็ต50อย่างเงี้ยนะครับรับเงินวันที่ T บวก3ก็คือเราขายวันนี้นะครับต้องนับไปอีก3วันทำการถึงจะได้นะครับขายวันจันทร์ วันจันทร์เป็นวันที่ T นะครับอังคารพุธพฤหัสวันพฤหัสถึงจะได้เงิน นะครับถ้าไม่มีวันหยุดมาแทรกนะครับถ้ามีก็ต้องนับกระโดดไปอีก1วันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเวลาจะขายเนี่ยก็ต้องรู้ว่าเงินจะเข้าวันไหนไม่เข้าทันทีนะครับดังนั้นข้อเสียของกองทุนก็คือ เรื่องสภาพคล่องเนี่ยถ้าเราจำเป็นต้องใช้เงินแบบปัจจุบันทันด่วนเนี่ยกองทุนมันจะไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับยกเว้นว่าไปใช้กองพวกกองตลาดเงินเนี่ยมันก็จะได้วันรุ่งขึ้นนี่คือเร็วที่สุดเท่าที่ได้ นะครับ นอกจากซื้อนอกจากขายแล้วเนี่ยการทำธุรกรรมกองทุนยังสามารถสับเปลี่ยนกองได้ด้วยนะครับเราเรียกว่า switching นะครับการสับเปลี่ยนกองเนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือกองต้นทางคืออะไร กองปลายทางเราจะไปที่ไหนนะครับ อย่างตัวเนี้ยกองต้นทางคือทหารไทยธนบดี จะสับเปลี่ยนไปกองปลายทางคือทหารไทยเซ็ต50ก็เลือกครับต้นทางคืออะไรปลายทางคืออะไร แล้วก็ จะสับเปลี่ยนเป็นเงินกี่บาท หรือจะสับเปลี่ยนเป็นจำนวนหน่วยนะครับ อันนี้ทำได้หมดนะครับ ก็แล้วแต่ถ้าทำทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยข้อดีของหลายๆบลจ.ก็คือมันจะสามารถสั่งล่วงหน้าได้ด้วยนะครับ ทั้งซื้อทั้งขายทั้งสับเปลี่ยนสามารถทำรายการล่วงหน้าได้ เราเซตเป็น standing order เอาไว้ ว่า วันนี้ให้ทำนะ อย่างเงี้ยก็ทำได้เป็นต้นนะครับ จริงๆธุรกรรมเนี่ยมันก็ยังมีธุรกรรมแบบ อื่นๆอีกพอสมควรนะครับ เช่นซื้อเป็นประจำทุกเดือนอย่างเงี้ยหรือขายเป็นประจำทุกเดือนอันนี้ก็ทำได้นะครับ มี switching อีกนิดนึงที่ผมลืมพูดไปก็คือว่าเวลา switching เนี่ยเราต้องรู้ด้วยนะครับว่าเงินจะออกจากกองต้นทางวันไหน เงินจะไปเข้ากองปลายทางวันไหน เพราะ มันไม่ได้เข้าทันทีนะครับ เวลา switching เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าสับเปลี่ยนกันวึบเดียวเสร็จ มันจะมีเราก็ต้องเอาตารางมาดูอีกนะครับ อย่างตัวอย่างเนี้ยอย่างเคสนี้นะครับ เราต้องรู้อย่างเงี้ยครับ อย่างธนรัฐธนบดีธนพลัสเนี่ยเป็นพวก money market เนี่ย ถ้าสับเปลี่ยนออกเนี่ยเขาก็จะบอกเลยครับว่า มันจะออกวันไหน อย่างนี้เขาจะบอกเลยมันจะออกวันที่ T คือมันจะเสมือนการขายกองวันนี้เลยนะครับ แล้วมันจะเข้ากองปลายทางเนี่ยคือกองเหล่านี้วันไหน อันนี้เขาบอกว่าสับออกวันที่ T เข้าวันที่ T เลย อันนี้เป็นการสับแบบ วึบเลยนะครับ เปลี่ยนทันทีในวันหนึ่ง คือเงินจะย้ายจากอีกกองหนึ่งไปเข้าอีกกองหนึ่ง โดยใช้ราคาสิ้นวันเดียวกันเลย นะครับ ส่วนในเคสนี้จะเกิดจากการย้ายกองระยะสั้น พวกตราสารหนี้ระยะสั้นๆนะครับ ย้ายไปกองระยะยาว เช่นย้ายไปพวกบอนด์พวกหุ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ มักจะเป็นการออกวันนี้เข้าวันนี้เลย นะครับ แต่ว่าลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งกรณีที่จะสับเปลี่ยนกองที่ ระยะยาวหน่อย มาเป็นกองระยะสั้นเนี่ย ยกตัวอย่างนะครับ สับออกจากกองต้นทางคือกองหุ้นนะครับ เช่นเซ็ต50หรือจัมโบ้25ซึ่งเป็นกองทุนหุ้นเนี่ย จะเอาไปเข้ากองพวก money market อย่างธนรัฐธนบดีธนพลัสเนี่ยนะครับ สับเปลี่ยนตรงเนี้ย มันจะออกจากหุ้นวันที่ T นะครับ ลองอ่านตารางนี้นะครับ มันจะออกจากกองต้นทางวันที่ T ก็คือเย็นเนี้ยราคา NAV ตอนเย็นเนี่ยจะเป็นราคาที่เราขาย กองเซ็ต50ได้ เงินจะลอยอยู่ในอากาศครับลอยอยู่ในระบบอยู่ระหว่างการรอรับเงินอยู่ นะครับ มันจะไปซื้อหมายความว่ามันจะสับเปลี่ยนเข้าไปในกองธนบดีธนพลัสเนี่ยในวันที่ T บวก2ก็คือนับไปอีก2วันข้างหน้าครับ ก็คือถ้าทำวันจันทร์ก็คือวันพุธถึงจะเป็นเสมือนการไปซื้อธนพลัสวันพุธนะครับตัวนี้ต้องเข้าใจนะครับ เวลาสับเปลี่ยนมันจะมีตารางพวกนี้ ดังนั้น ตารางนี้ไม่ใช่สูตรสำเร็จนะครับ แต่ละบลจ.แต่ละแห่งเนี่ยเราต้องขอตารางนี้จากเขาว่าโอเคสับเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งก็มีให้ดาวน์โหลดในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว นะครับ หลักๆก็จะมีเท่านี้ครับ เปิดบัญชีซื้อขายสับเปลี่ยนนะครับ